เจ้าของสวนแห่งนี้มีชื่ออยู่แล้วว่าครับ
ครับผม ศักดิ์สิทธิ์จิตยานนท์ครับ
โอ้โหพี่ศักดิ์สิทธิ์มีชื่อเล่นไหมครับ
มีครับออสครับออส
พี่ออสนะครับ
ครับผม
ดังนั้นผมขออนุญาตเรียกพี่ออสนะครับ
ครับผม
ท่านที่ปรึกษาครับท่านน้ำฝนครับ
ค่ะ
ตอนที่เข้ามาเนี่ยที่เชิญผมมาสวนแห่งนี้เนี่ย ด้วยเรื่องอะไรครับ
ก็คืออยากให้ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะของสวนพี่ออสเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยพี่ออสตอนที่เราเข้ามาแนะนำเนี่ยนะคะสภาพสวนเนี่ยคือป่วยทั้งสวนเลย ต้นทุเรียนเนี่ยก็คือพี่ออสบอกถอดใจแล้วนะคะไม่คิดว่าจะฟื้น
ครับ ครับ
แล้วหลังจากที่ได้แนะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเวอร์แพนไคโตซานนะคะนำมาใช้ก็คือ3เกลอนะคะมีปุ๋ยด้วย ใช้ต่อเนื่องเนี่ยพี่ออสเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการใช้ถึงระยะเวลากำหนดเนี่ยคือพ่นแนะนำให้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นแล้วก็มีท่านอาจารย์บัญชาเป็นที่ปรึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยจนทุกวันนี้ทุเรียนเนี่ยไม่มีป่วยเลย
เอาล่ะครับ
ครับ
ค่ะ
เกริ่นกันขนาดนี้โดยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูและหญิงเกษตรเกริ่นกันมายาวเลยนะครับผมมาถามเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่ออสครับ
ครับผม
พี่ออสมีที่อยู่ตรงนี้ที่มาทำการเกษตรเนี่ยกี่ไร่ครับ
15 ไร่ครับ
15 ไร่นะครับ
ทั้งหมด ครับผม
ทั้งหมดเลยนะครับที่พี่ออสดูแลในขณะนี้
ครับผม ครับผม
นะครับและพี่ออสครับมันแบ่งเป็นทุเรียนสักกี่ต้นครับเนี่ย
ทุเรียนมันมีอยู่ที่แรกทั้งหมดอ่ะมัน200กว่าต้นฮะแต่ตอนนี้มันคือที่ผมทิ้งไปเนี่ยมันก็กลับมานี่เหลือแค่30ต้นฮะครับ
เป็นพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองกับ เนี่ยฮะพวงมณี
พวงมณีนะครับรวมกันอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้จาก200ต้นเราหายไปจากสวนนี้กี่ปีครับ
10 ปีครับ
10 ปี200ต้นเหลือ30ต้น
ครับ
แล้ว30ต้นนี่ก็อายุเท่าไหร่ครับ
30 กว่าปีแล้วครับ
30กว่าปีตอนที่หนีเขาไปนั้นตอนนั้นอายุทุเรียนเขาก็20ปีละ
ครับ
ใช่
แล้วก็หนีหายไปเว้นระยะเวลาหนีหายไปต้อง10ปีปล่อยให้ทุเรียนเขาโดดเดี่ยวเดียวดาย
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ตายไปตั้งเกือบเรียกว่าเหลือแค่30ต้น
ฮะ
เกือบทั้งหมด
ครับ
เกือบทั้งหมด
เกือบทั้งหมดครับผม
เหลือ30ต้นตอนกลับมานั่นนะ พี่ออสกลับมาเห็นแล้วเป็นยังไงครับต้นทุเรียนที่ว่า มันล่อแร่มันเป็นยังไงครับ
ก็ท้อฮะบอกกงว่าท้อแต่ก็พอดีเนี่ยฮะพอดีได้น้องน้ำฝนเนี่ยครับเขาเข้ามาแนะนำตัวนี้ผมก็ยังไม่เชื่อใจแต่ก็ทดลองใช้ฮะ ทดลองใช้มันก็รู้สึกโอเคนะมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนั้นน่ะสภาพที่พี่เห็นน่ะพี่บรรยายให้ผมฟังเถอะครับว่า ใบเป็นยังไงกิ่งเป็นยังไงครับ
ก็ใบ แทบไม่มีแล้วครับเป็นก้านธูปหมดใบที่เหลือก็ใบเล็กๆน้อยๆก็
อ๋อเหรอ
ทั้งสวนเลยค่ะ
เหลืองทั้งสวนเลยฮะผมว่าท้อใจแล้ว
บางต้นนี่จะขาดด้วย
ฮะ ครับ
ขาดอะไรครับ
ต้นมันอาจจะขาดแล้วอะ
อ๋อต้นเตรียมกรอบแล้วกิ่งกรอบแล้ว
ใช่ใช่
เตรียมม้วนเสือกลับไปแล้ว
ค่ะ
ครับผม
เป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
30ต้นนี่ดูแล้วก็ งงกับชีวิต
ครับ
เจอพี่น้ำฝนตอนเมื่อไหร่ครับ
โหเมื่อปีที่แล้วอะค่ะช่วงกำลังจะทำใบฤดูกาลนะคะ
ครับ
อ๋อหมายก็เก็บผลผลิตไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ฮะ
พี่เขาเริ่มเข้ามาทำการเกษตร
ค่ะเพราะพี่ก็เพิ่งกลับมา
ครับ
เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมา
โอเคครับเมื่อกลับมา พอเขาแนะนำแล้วพี่ใช้ส่วนผสมยังไงในการฟื้นฟูใบ
ก็เนี่ยครับผมใช้11มาตลอด
คู่นี้
ครับใช้ลงโคน2รอบแล้วก็มาใช้11ตลอด
ก็คือมี1ขวด1ซอง
1ขวด 1ซองต่อน้ำ 1,000 ลิตร
ค่ะต่อน้ำ 1,000 ลิตร
น้ำผลิตแล้ว
ครับ
ในการล้างดิน
ล้างดินอ๋อ
แล้วก็พ่นต้นด้วย
ครับ
ทำการล้างดินก่อน
ครับล้างดินก่อน
แล้วก็ยังไงอีกครับ
แล้วก็พอล้างดินเสร็จทีนี้เราก็ขึ้นบน
ขึ้นบน
ขึ้นบนก็หมายถึงว่าเนี่ย ใช้พ่นทางใบฮะ
แล้วใช้ระยะเวลากี่วันครั้งครับ
ผม7วันครั้งแต่ใช้ตามกำหนดทุกครั้ง
ใช้อัตราส่วนนี้
ครับอัตราส่วนนี้
7 วันครั้ง
7วันครั้ง
ยาวมาเลย
ครับ
ยาวไปกี่เดือนครับ
ก็เนี่ยตลอดจนกระทั่งเนี่ยมาถึงลูกขึ้นนี่อีกแล้วครับระยะเดือนแรกนี่ก็เห็นผลแล้ว
เห็นใบแล้ว
ครับ
ว่าใบมันเป็นยังไงครับ
ครับใบเริ่มดีขึ้นนะเริ่มแตกใบอ่อนยอดอ่อนไอ้ก้านทูบก้านอะไรก็ผมก็ค่อยๆดึงออกอะไรออกก็ใบมันก็แตกขึ้นมาเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะนะอย่างนั้นไอ้ยอดมันจะกุดทั้งหมดเลยใช่ไหมกิ่งอ่ะ
อ๋อ
ก็คือรัดใหม่สมบูรณ์
ครับ
อันนี้รัดใหม่แล้ว
ครับนี่คือรัดใหม่นะฮะ
โอ้เอาละครับตอนนี้ใบดีแล้ว
ครับ
คำว่าใบดีของพี่พี่สังเกตยังไงครับ
ใบมันก็เขียวเข้มดีนะฮะแล้วว่าใบก็รู้สึกว่าหนาขึ้น
หนาดี
ครับ
พอผมไม่ได้ใช้ไอ้ตัวอื่นเลยใช้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวผมใช้คู่นี้คู่เดียวฮะ
แล้วมีอย่างอื่นปนไหมครับ
ไม่มีฮะ
ใช้คู่นี้อย่างเดียวเลย
คู่นี้อย่างเดียวผมจะใช้เฉพาะยาฆ่าแมลงเราก็มองดูว่าแมลงตัวไหนเข้าเราก็เอายาฆ่าแมลงตัวนั้นเข้ามา
อ๋อ
แค่นั้นเองครับ
พอตอนที่มันติดดอกล่ะครับ
ติดดอกก็2ขวด2ซอง
อ๋อพอตอนติดจะติดดอก
ฮะเปิดตาดอก
เปิดตาดอก
ครับ
ใช้2ขวด2ซอง
ครับ
น้ำ1,000 ลิตร
ครับ
พ่นยังไงครับ
ก็พ่นต้นฮะ
พ่นต้นนะครับ
พ่นต้นพ่นกิ่ง
พ่นกิ่ง
ครับ
ค่ะใต้ท้องกิ่งเน้น
ใต้ท้อง
ฮะ
ใต้ท้องกิ่งค่ะ
ครับ
อ๋อใต้ท้องกิ่งด้วย
ครับ
แล้วเห็นอะไรครับหลังจากนั้น
ดอกออกดีมากเลยครับ <laughs> ต้องแต่งทิ้งอย่างเดียวครับคือการหล่นร่วงเนี่ยมันจะมีก็
แน่นมากหนามาก
10% แต่เราต้องแต่งทิ้งอะ
ครับ
ฮะส่วนใหญ่แต่งทิ้ง
ครับ
ผมแต่ง3รอบฮะ ครับ
แต่งดอก3รอบ
ครับ
เพราะต้องแต่งทิ้งเพราะ
ไม่แต่งดอกรอบหนึ่งแล้วก็มาแต่งหางแย้อีก2รอบผมจะแต่งตั้งแต่พอหางแย้ลูกขนาดหัวมือเนี่ยผมจะแต่งละชุดหนึ่ง
ครับ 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 ฮะ
แต่งรอบหนึ่งก่อน แล้วก็ไปขนาดโตกว่าไข่อีกรอบหนึ่ง
ไข่ไก่
ครับ
โตกันนิดนึงนะ
ครับ
อีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วพี่เก็บไว้เนี่ยต้นอายุ30ปีเนี่ย ทุเรียนหมอนทองเนี่ยเราเก็บไว้กี่ลูกเอ้าผมถามแค่นี้ก่อน
โอ้ อย่างต้นนี้ถือว่าน้อยนะฮะชุดนู้นต้นไปร้อยก็แล้วครับ
ฮะ เป็นร้อยลูกเลยนะ
ครับผม
30ปี
ครับ
ตอนที่พี่ไม่อยู่พี่ให้ใครทำ
น้องชาย
น้องชายเขามาดูตอนเนี้ย กับตอนเมื่อก่อนนะเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเฉพาะทุเรียน30ต้นที่หลากสายพันธุ์เนี่ยนะครับ ตอนที่น้องชายเขาขายได้อะเขาเคยขายได้สูงสุดเท่าไหร่ไอ้30ต้นของพี่เนี่ย
30,000ครับ
<laughs> จริงค่ะจริง แต่ตอน
30,000
30,000นี่มันกี่ตันกันครับเนี่ย มันถึงตันไหมมัน
ไม่ถึง
ต้องถามว่า
กี่กิโล
ไม่ถึงฮะไม่กิโล
กี่โล
ไม่กี่กิโลนะ
ครับก็ถึงว่าไงว่าต้นของผมเนี่ยที่มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยเพราะผมได้ตัวนี้จริงๆถ้าไม่ได้ตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือไม่รอดอย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวถ้าอาจารย์เดินเข้าไปข้างในจะเห็นว่าต้นของผมมันไม่ใช่ว่าสมบูรณ์แผลทุกต้นเนี่ยมองเห็น
มันทิ้งรอยบาดแผลไว้
ครับ
โอ้โห
เยอะค่ะ
บาดแผลเยอะครับ
แต่เขาหุ้มแล้วนะ
ครับหุ้ม
เขาหุ้ม
รัดค่ะ
แล้วฮะ
แล้วเขาหุ้มแล้วตอนเนี้ยผมถามพี่ว่าพอตอนที่มันเป็นผลถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เป็นผลละมันติดมาตั้งแต่ไข่ไก่กว่าๆเนี่ย แล้วตอนเนี้ยพี่ที่เห็นว่า100 กว่าลูกก็
ค่ะ
ครับ
มีอายุ30ปีเนี่ย
ครับ
พี่คิดว่าผลของมันเนี่ยมันได้ขนาดไหมมันน้ำหนักเป็นยังไงพี่ช่วยอธิบายผมหน่อย
คือเมื่อวานนี้ผมตัดไป700โลผมมีตกไซส์20โลกับเบอร์ C 23โล
อัตราส่วน
จะเฉพาะรุ่นแรกนะฮะ
รุ่นแรกนะครับ
ครับรุ่นแรกแค่นั้นจริง
นี่ 700โลนะ
ไม่ ค่ะ
ครับ
โลเท่าไหร่ครับ
130ครับ
130
ครับ
ได้ราคาอยู่
ได้แหละครับแล้วคนที่เขามาตัดเขาชื่นชมผล
ก็
ของเราไง
เขาบอกว่าได้ทุกลูกฮะเขาบอก AB ได้ทุกลูกอ่ะ
โอ้ย
ค่ะ
จริงฮะจริง
ตกไซส์ไม่ต้องหา
เหรอ
ค่ะน้อยมาก
แล้ววิธีการตอนที่มันเป็นผลพี่ก็ยังใช้สูตร
นี่ฮะตัวเดิม
2 2 2 2เนี่ยนะ
ครับ ครับ
2ขวด2ซอง
ไม่1 1
1 1
ครับ
ค่ะใช้แค่นี้
แปลว่าไอตอนนั้นสะสมมาเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะใช้มาตลอด
ครับ ใช่
ใช้ตลอดอ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ก็เรียกว่าเลี้ยงไประหว่างมีผลก็ 1 1
คือ ให้น้อยแต่ให้บ่อยไงคะ
ใช่ ฮะ
โอ้โห
ผม7วันครั้ง7วันครั้งเนี่ยครับเนี่ยมาห่างช่วงเนี้ยห่างแล้วเพราะมันลูกมัน
ได้
สมบูรณ์เต็มที่แล้วกลัวภูจะแตกไม่ใช่อะไร
อ๋อ
ครับ
เพราะว่ามันสมบูรณ์
ครับ
เดี๋ยวจะเกินเหตุไป
700โลมีภูแตกลูกเดียวฮะ
ท่านที่เคารพครับ กลับมาท่านคิดดูนะครับ700กิโลรุ่นแรกนี่ยังเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เหลืออยู่เนี่ย
ก็เหลือประมาณ 90% นะฮะ
90% เพิ่งตัดไป 10% เองครับ 10% ก็700กิโลกรัมนะครับที่มันไม่เข้าตากรรมการก็แค่20โลแล้วก็700กิโลเนี่ยภูแตกลูกเดียว <laughs> ก็จะประคุณเอ้ยแทบจะเรียกว่า
นี่ฮะ
ไม่มีอะไรเสียหายเลย่
เมื อวานให้น้องน้ำฝนไปครับภูแตก
ค่ะ
ภูแตก
ให้หนูไปแล้วลูกหนึ่ง
ครับ
ถามจริงๆภูแตกรสชาติเป็นไงครับ
ยังไม่ได้ทานค่ะยังอยู่ที่บ้านอยู่
ยังไม่สุก
เก็บไว้ก่อน
ค่ะวางไว้ก่อน
ครับ
รอให้มันปิงมันหลุดเลยนะครับให้มันสุกเต็มที่เลย
ค่ะ
และพี่ออสมีในสวนพี่ออสเนี่ยนอกจากทุเรียนแล้วพี่ออสยังมีอะไรที่ตอนที่กลับมาหวนกลับมาแล้วเพิ่มเติมเข้าไปในสวนแห่งนี้ครับ
ก็เงาะมังคุดเนี่ยฮะเงาะก็เพิ่งมาปลูกได้ปีฝ่าๆฮะปีนี้เป็นปีแรกที่เอาลูก
เงาะนี่อายุกี่ปีครับ
ปีฝ่าๆครับ
พี่กว่าๆก็ตอนที่พี่ออสกำลังเข้ามา
ค่ะ
ครับ
หันหน้าเข้าหาสวนของพี่ออสเอง
ค่ะตอนที่มาคือต้นยังเล็กอยู่กว่านี้เยอะค่ะ
ครับผม ฮะ
พันธุ์อะไรครับเงาะ
สีทองครับ
สีทอง
พันธุ์สีทองนะครับ
ครับ
โดยปกติเงาะพันธุ์สีทองเนี่ยมันอายุปีกว่าๆมันก็ให้ผลแล้วเหรอครับ
ให้
ได้ฮะให้
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ก็ถือว่าเขาให้ไว
ครับ
แล้วพี่ออสได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรกับ
ครับ ก็ใช้11ฮะ
สูตรเดียวกันค่ะ
สูตรเดียวกันหมด
หนึ่งหนึ่งเลย
ครับผมใช้11หมด
หนึ่งซองหนึ่งขวด
1ขวดครับต่อน้ำ1,000
น้ำพันลิตร
1,000 ลิตร
ลิตร ครับผม
แล้วพ่นกันกี่ครั้งยังไงครับเหมือนกัน
ก็ ไม่เงาะผมจะพ่นห่างกว่าครับ
กี่วันครั้ง
บางทีก็2 อาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ย
2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้ว ความแตกต่างกับที่เมื่อก่อนที่เราไปดูสวนคนอื่นที่เขา ใช้สูตรของเขาน่ะกับของเรานี่มันแตกต่างยังไงครับ
ผมก็ว่าใบของผมจะดีกว่านะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยเรื่องใบเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ที่ว่าใบเสียเนี่ยคือมันออกยอดอ่อนแล้วผมไม่รู้ผมเอากำมะถันมาฉีดมันว่าคิดว่าจะให้เหมือนเงาะโรงเรียนนะครับแต่นี่มันไม่เหมือน
ใบก็เลยไหม้
ใบเลยเสียหมด
ผมขอโทษนิดนึง
ครับผม
การที่เอากำมะถันมาฉีดนี่เพื่ออะไรครับ
เด็ดใบอ่อนฮะ
อ๋อเด็ดใบอ่อน
ครับถ้าเงาะโรงเรียนจะต้องเด็ดใบอ่อน
อ๋อ
ถ้ามันแตกยอดอ่อน
แต่นี่ถือเป็นความผิดพลาด
ครับผิดพลาด
แต่ก็ไม่ใช่ทุกต้น
ครับไม่ทุกต้น
พี่ออสลองไปกี่ต้นครับ
เยอะฮะเยอะ
แต่ว่าหลังจากนั้นพอไม่ใช้แล้วตัวนี้เข้าไปช่วยยังไงในเรื่องใบเสียจากกำมะถันครับ
ก็ ก็ดีขึ้นฮะเนี่ยนะฮะแทนที่มันจะเสียมากกว่านี้ก็ฟื้นใบมันแทนที่จะไหม้มากกว่านี้มันก็ ไหม้น้อยลงครับเพราะได้ตัวนี้เข้าไปเสริมมันก็ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะเพราะบางสวนผมไปเห็นเขามานี่ใบไหม้แทบหมดเลยนะฮะ
ถ้าสวนอื่นนี่เขาฟื้นไหมถ้าเขาโดนอย่างนี้แล้วเนี่ย
ใบยากฮะยากนอกจากว่าต้องรอแตกใบใหม่เลย
โอ้อย่างนั้นเลยนะครับ
ต้องแตกยอดใหม่เลย
เรื่องผลล่ะครับมันเป็นยังไงบ้าง
ผลก็ใช้ได้ฮะลูกมันก็ปานกลางถ้าว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่เพราะผมไม่ได้
ไม่ได้เน้นมาก
เน้นมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ใช้เคมีตอนนี้ ผมให้ปุ๋ยทางน้ำก็คือปลาหมักที่ผมหมักไว้เป็นปีละในแต่ละหนึ่งประตูเนี่ยผมจะให้ลิตรครึ่ง แต่ให้ครั้งละชั่วโมง
ให้ทางน้ำนะคะ
ให้ทางน้ำ
อ๋อให้มันกัดน้ำด้วย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ใส่ไปประตูไปแล้วเปิดประตูมาก็เป็นประตูมาก็สู่
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นสปริงเกอร์มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใส่
ค่ะมากับน้ำเลยค่ะ
ครับ
กับน้ำเลยแล้วได้ชิมหรือยังครับได้ชิมกันหรือยังรสชาติของ
โห เมื่อสักครู่นี้พี่ออสให้ชิม
ครับ
เงาะสีทองปกติเป็นไงคะพี่รสชาติ
มันก็จะไม่ค่อยหวานนะแต่นี่ผมว่ามันได้ปลาหมักมันก็รู้สึกว่ารสชาติมันจะหวานขึ้นนะ
ค่ะ
ได้ปลาหมักด้วย
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้คู่หูด้วย
แล้วก็ได้
นี่คู่หูด้วย
โอ้ครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนั้นก็ทิ้งไม่ได้เพราะหมักมาเป็นปีแล้ว
ครับ
ค่ะเพราะว่ามีแล้วต้องใช้
ครับ
ต้องใช้ก็ยังเสียดายอยู่
ค่ะ
ครับ
ยอดครับถามอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนื่องจากว่าเรามี ปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งใช้ทางดินเนี่ยตราหญิงเกษตรเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ออสได้ใช้บ้างหรือยัง
ใช้แล้วครับ
หลังจากที่พี่ออสใช้เนี่ยใช้เมื่อเดือนไหนครับยังไง กับทุเรียน
ผมใช้ไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมว่าภูมันเบ่งขึ้นเร็วนะเพราะนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ยแต่มันก็ทันรุ่นพี่หมดแล้ว
อ๋อ
นี่รุ่นสุดท้ายเลยครับอย่างที่ผมตัดไปเนี่ย
ครับ
ของเสียมันแทบไม่มีครับ
อ๋อ
ลูกของผมลง AB ได้แทบทั้งหมดอ่ะ
โอ้โหเรียกว่าลงกล่องเต็มนะฮะ
ครับครับ
พอดีเลย
ครับ
จังหวะเหมาะพอควรเลยทีเดียว
คือที่เขามาตัดนี่เขายังงงเลยครับเขาว่าอะไรผมตัดของพี่มาตัดทุกสวนไม่คือตกไส้นี่เยอะมากแต่ทำไมของพี่ไม่มีตกไส้เขาบอกใช้คู่หูเนี่ยฮะบอกเขาว่าใช้คู่หูก็เนี่ยดูกันข้างๆเนี่ยเขาฉีดปุ๋ยรอบละ 4,000 ผมฉีดแค่1,000 บาทต่อรอบ
หมายถึงต้นทุนต่อถังอะค่ะ 1,000 ลิตร
ฮะต้นทุนนะฮะ
อันนี้พอพี่พูดอย่างนี้
ต่อรอบ
เพราะของพี่เปรียบเทียบไม่ได้เมื่อปีที่แล้วถูกไหมครับ
ครับผม
เพราะเพิ่งมาทำ
ครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้น พี่ใช้วิธีคือไปเปรียบกับสวนข้างๆสวนข้างๆทุเรียนเหมือนเราเลย
ครับสวนข้างๆ ครับเหมือนกันแต่ของเขาจะมากกว่าหน่อยนะเขาแต่ต้นทุนของเขาต่อรอบเนี่ย
ค่ะ
4,000 กว่าเกือบ 5,000 ต่อรอบ
4,000 ก็ 5,000 ต่อรอบแล้วของพี่ออสใช้เท่าไหร่
ครับ พันกว่าบาทนะ
1,000 กว่าบาท
ครับ
ค่ะ
มันก็ไม่ถึงครึ่งสิ
ครับ
ไม่ค่ะ
ถ้าของเขาใช้ 4,000 เราใช้
ครับ
1,000 ก็เท่ากับว่า 25%
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เราใช้ 25% ของเขาเท่านั้นเองก็แปลว่า พี่ออสมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็ ผมก็ไม่พูดไม่ออกนะก็เขาก็มาเห็นของผมเนี่ยไอ้แต่นี่ทางเฒ่าแก่เขาไม่ยอมเชื่อไง
อ๋อ
ที่แน่ๆลดต้นทุนแล้วเนาะ
เขาเชื่อว่าบริษัทยาของเขาที่เขาไปเอามาร้านยาเนี่ยจัดมาให้เขาถูกต้อง
ครับ
แล้วผมก็บอกแล้วว่าเนี่ยใช้ตัวเนี้ยมันน้อยนะต้นทุนแล้วเราก็ลดไอ้พวกสารเคมีลงได้เยอะ อย่างยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ฮะ
พี่ออสครับแล้วคนใกล้ชิดพี่ออสที่สุดในชีวิตที่กำลังอยู่ด้วยกันในขณะนี้ เขาได้พูดถึงตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เนี่ยฮะน้องชายก็เนี่ยหันมาใช้แล้ว ผม
น้องชายที่เคยมาทำสวนของพี่ออสนี่นะ
ครับเนี่ยเริ่มบีบให้เขากลับมาใช้แล้วตัวเนี้ยเขาก็เริ่มดีขึ้นละปีเนี้ยพอดีเขาไปเอาเขาก็ยังไม่เชื่อนะเขาไปเอาปุ๋ยเขามีเครดิตอยู่ของสหกรณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
สหกรณ์เขาสมิงเนี่ยเขาก็ไปเอาปุ๋ยเอายามาไว้เยอะเขาก็หันมาตัวนี้ด้วยแล้วก็จำเป็นจะต้องใช้ของเก่าไปด้วยคือเขาก็เท่ากับว่าใช้คู่หูแค่ 50% อยู่
อ๋อ
ตอนนี้
ก็คือตอนนี้คุยแล้วค่ะให้อาจารย์บัญชามาช่วยคุยให้แล้ว
อย่างไร
เขาก็เห็นแล้วฮะ
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
แล้วโอเค
ตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเหลือแต่เขาลงมืออย่างเดียวตอนนี้
ครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ชัดยังไงล่ะครับถึงขนาดนี้แล้วพี่ออสก็ได้ให้อธิบายไปโดยละเอียด
ครับ
พี่ออสครับยังมีเกษตรกรหลายคนที่เขามีสวนแต่ว่าไม่รู้วิธีการขั้นตอนว่าการบำรุงดูแลรักษาการฟื้นฟูเนี่ย พี่ออสช่วยบอกพี่น้องประชาชนเกษตรกรว่า ง่ายๆอย่างไรเกี่ยวกับคู่หูครับ
สำหรับเพื่อนเกษตรกรที่มีปัญหานะครับที่มีปัญหาเรื่องต้นทุเรียนโทรมก้านทูบอะไรก็แล้วแต่ฮะต้นเป็นโรคเนี่ยแก้ได้ครับคู่นี้แก้ได้ไคโตซานกับเวอร์แพนเนี่ยครับแก้ได้ถ้าไม่เชื่อนะฮะทุกว่าทุเรียนเราสามารถแก้ได้จุดนี้จริงโทรมาเลยครับเบอร์ 0922733492 ยินดีให้คำปรึกษาครับ
โอ้โห
ครับ
สั้นๆได้ใจความว่ายินดีให้คำปรึกษา
ครับ
แก้ต้นโทรม
ครับ
แก้การถอดจิตถอดใจ
ครับ
หันหลังให้การเกษตรแต่เมื่อหันหน้าเข้าการเกษตรแล้วต้องทำตัวอย่างเหมือนพี่ออสนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ผมอยากถามที่ปรึกษาทางด้านการเกษตรนะครับ ว่า มันมีวิธีลดต้นทุนอะไรเพิ่มเติมที่บริษัทเวิร์คคลาสได้ตั้งระบบไว้บ้างไหมครับ
ก็มีค่ะในส่วนของคู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยนะคะก็จะมีเวอร์แพนไคโตซานแล้วก็มีหญิงเกษตรซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ 100% เป็น organic matter นะคะตรงนี้3ตัวเนี่ยคู่หู3เกลอเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ลดต้นทุนได้นะคะเพราะว่า ประสิทธิภาพเนี่ยก็คือจะไปเสริมฤทธิ์ในเรื่องของสารป้องกันแมลงด้วย นะคะแล้วทำให้เกษตรกรเนี่ยลดการใช้สารเคมีอันตรายก็มีความปลอดภัยทั้งตัวเราซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็ยังไปถึงผู้บริโภคด้วยค่ะ
ครับแล้วเวลาที่เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเรามีเงินบน
มีค่ะ
ปันผลยังไงบ้างครับ
พี่ออสตอนนี้พี่ออสก็มีการแนะนำญาติพี่น้องนะคะตอนนี้ก็มีเงินโบนัสคืนกลับหลักหมื่นแล้วนะคะตอนนี้มีคืนกลับหลักหมื่นแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ก็ถือเป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับพี่ออส
ครับตอนนี้ผมใช้ฟรีแล้วครับ
<laughs> ใช้ฟรีแล้ว
ตอนนี้ใช้ฟรีแล้วนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ใช้ฟรีอย่างไรพี่ออสตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่นะครับ
ฮะ
และที่สำคัญครับที่สำคัญเขาใช้จริง ใช้ดี
ครับ
ใช้ชอบบอกต่อก็เท่ากับเป็นการลดต้นทุน